สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องวันนี้เราอยู่ที่หน้างานนะคะ เราอยู่ที่หน้างานสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ที่ตลาดเศรษฐกิจบางแคพี่น้อง บรรยากาศข้างหลัง พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้อาจารย์นะคะ ดูแลระบบเสียงให้เรานะคะ อาจารย์มานำพวกหนูตั้งแต่แรกเลยเป็นบ่ค่ะ
แม่นครับ
พี่น้องค่ะ
ครับผมไปขอตัวนะครับ
โอเคค่ะ บรรยากาศหน้างานค่ะพี่น้อง สถานที่วันนี้ค่อนข้างที่จะจำกัด ก็เลยลงเวทีได้บ่เต็มเด้อพี่น้องค่ะ แต่ แสดงเต็มรูปแบบแน่นอนนะคะ อยู่ที่ตลาดเศรษฐกิจบางแคพี่น้อง วิธีการแอ้มสังกะสีค่ะพี่น้องค่ะ ต้องเจาะ เพื่อตอกตะปู
ก็ฝั่งละห้า
มื้อนี้น่าสิเริ่มไวอยู่ค่ะพี่น้อง เวทีของเรานะคะ แต่ละผู้แต่ละคนเซามีแรงค่ะพี่น้องค่ะ สถานที่ค่อนข้างจะจำกัดนะคะวันนี้ เริ่มแล้วค่ะทุกแผนก
งานหนักของวงเลยวันนี้น่ะ ให้พี่กอหมอชิดไปอีกค่ะ
นั่งไสล่ะเฮา มื้อนี้งานหินอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าสถานที่ ค่อนข้างที่สิจำกัด จำกัดแรงพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ สุดๆ วันนี้สุดๆ มี พี่น้องได้นั่งไสน้อป๋อมแป๋ม จำกัดอีหลี ล็อกใดน้อผู้ข้า วันนี้ป๋อมแป๋มจะมีที่นั่งหรือเปล่า เอามาลุ้นกันนะคะ นั่งไสแม่ Yes มื้อนี้จำกัดอีหลีพี่น้อง เป็นจั่งใดแม่
ไม่สบายแต่เมื่อวานแล้วผ่าไป7 ปีเมื่อวานเมื่อวานนี่เด็กจากเขาอ่านเก็บเต็นให้
บ่ บ่
ไม่แฮน
อืม
วันนี้ก็ลา แล้วเขาไม่
อืม
วันนี้ก็จ้างเขาหมดละ
นั่งไสก็นั่งแหล้วมื้อนี้เรา มันแคบคักข้างหลัง
มาเลยแข่งแป๊บเดียวดอก
แม่น ค่ะพี่น้องคะ วันนี้นะคะ เปลี่ยนที่นั่งใหม่ตามสถานการณ์ตามหน้างาน แต่แสดงเต็มรูปแบบแน่นอนนะคะ แค่ข้างหลังมัน ข้างหลังเวทีมันแคบซื่อๆข้างหน้าเวทีก็ปกติ แต่ด้านข้างใส่ปีกไม่ได้ค่ะ แต่ว่าฉากบนเวทีขนาดเวทีเท่าเดิม แม่นบ่หรือว่าลดลง ลดลงข้างละห้อง เออแม่น ลดลงข้างละห้อง แม่นค่ะ แม่นค่ะพี่น้อง ลดลงข้างละห้อง พื้นที่จำกัดอีหลีมื้อนี้ ผู้ใดอยากเบิ่งเต็มระบบอยากเบิ่งเต็มรูปแบบนำไปอีสานเด้ออีพ่ออีแม่ค่ะ ทีมคอสตูมก็กำลังขนของลง น้องเต้เต้นะคะ ผู้ใดถามหานางหายหน้าหายตาไปจากโซเชียลสักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่านางไปตัดชุด เป็นคนที่ก้าวหน้าแรง เดี๋ยวสิสัมภาษณ์อยู่ เพิ่นเฮ็ดงานแล้วพู้นล่ะ นี่แหละค่ะผู้ใดถามหาน้องเต้เต้ชีวิต แต่ละวันของน้อง ไปเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวป๋อมแป๋มออกไปเบิ่งสถานการณ์ข้างหน้าก่อน วันนี้จะเป็นเช่นไร เมื่อวานนึกว่าจะบ่มีคนก็มีคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ว้าวพี่น้อง สวัสดีค่ะ ร้อนจริงๆ ต้องไปใส่เสื้อแขนยาวแล้ว ร้อนมากๆพี่น้องค่ะ ร้อนจนแสบพู้นล่ะจ้าค่ะพี่น้อง บรรยากาศหน้างานวันนี้ โอ้โฮ พี่ฮอดเลาตื่นไปน้อ นี่แหละค่ะ มุมกว้างค่ะพี่น้องค่ะ
ว่ายังอัน ที่มันเอาเงิน
เอาไงละ
เงินที่ยาไปเบิ่งข้างหลังนี้
บ่มี แคบว่าซั่นแคบกว่าหมอชิตอีก ข้างหลังน่ะ ได้ฟีลเหมือนอั่นตอนเราแสดงอยู่บิ๊กซีเนาะ บางอะไรนะบางม้า กำลังขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ เราสิบ่ได้ไปจอดหม้องอื่นซะบ่พี่
ข้างหลังกลางเต็นท์ไป
บ่มีเราบ่ได้นั่งเต็นท์มื้อนี้ นั่งรอพี่แอด แอดลาพี่แอดบ่สำบาย พี่ท็อปก็ได้มานั่งเต็นท์ใหญ่ มีเต็นท์ใหญ่เต็นท์เดียว พี่ฮอดเลาตื่นไป เจ๊ เจ๊ฮอต ห่วย ห่วย เมื่อกี้เห็นมืออยู่ เจ๊ฮอตไม่ลงมาเลย ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง